โยโย
เยอะเยอะ
โย
เยอะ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 
โย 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Minecraft One Block เฮ้ยอย่าเบียดโอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด
นี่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 
อย่าเบียด
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ตอนนี้นะครับเราเกิดมาพร้อมกับยืนอยู่บนบล็อกดินเพียงแค่หนึ่งบล็อกคุณผู้ชม และอยากรู้จังเลยถ้าสมมติว่าเราตกลงไปนี่เราจะกลับมาเกิดบนเกาะนี้ไหมเนี่ย
นั่นสิ ทำไมเป็นฉัน
บ๊ายบาย เริ่มต้นมาในตัวเรามีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่นคือกระดาษอะไรเนี่ย
ดูสิ
น่าจะเป็นการเลือกระดับความยากนะ อย่างเราเอาเป็นระดับกลางแล้วกันเสร็จแล้วก็โยนทิ้งไปโอ้คุณขุดจะเป็นบล็อกไม้แล้วเหรอเนี่ยเป้าหมายของเราในตอนนี้คือการขยายเกาะแล้วก็หาต้นไม้
ใช่
คุณรีบขุดเร็ว
โชเวลอยู่อุ๊ยกล่อง
โอ้ยกองเปิดสิอุ้ยนี่ไงต้นไม้
เจ๋งเอา
ต้นไม้ต้นแรกของเกาะเรา ปลูกเลย แล้วก็บล็อกไม้ที่เราได้มาต้องเอามาขยายเกาะเพิ่มนิดนึง นี่
ใช่
ต่อเพิ่มเลยขยายพื้นที่
โอ้ชิตอะไรเนี่ย
เฮ้ย หมู
หมูดำไปเร็ว
บ๊ายบาย
หมูคุโรบุตะปะเนี่ย
คุณตีหมูทำไมอะน้องหมูผู้น่าสงสาร
<laughs> ฉันตกใจ
เราเปลี่ยนพื้นที่บริเวณตรงนี้เป็นพื้นไม้ให้หมดเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราเอา
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้
อยู่ๆก็วาร์ปเฉยเลย
ตกใจหมด
ต้นไม้ต้นแรกของเกาะนี่แน่
ปลูกเลย
เฮ้ยได้มา2ต้นเลยนี่นะอ่ะทุบตรงนี้อันหนึ่งแล้วกัน
มีกาวิว
โชเดะโอเค แค่นี้ก็แหลมแมวแล้ว เฮ้ย อะไร
What ทำไมมีอะไรรักฉัน
อะไรอ่ะ
อ่ะคุณ
เป็นกล่องอะไรสักอย่าง
กล่องแห่งความรัก
มีหัวใจขึ้นด้วยโอ้โห
君の虜にな。
อ๋อเปลี่ยนด่านแล้วคุณ
โอ้ เปลี่ยนอีก6วิ5วิ4 3 2 1กลายเป็นอะไร
หนึ่ง ดินเหมือนเดิม
อ้าวกลายเป็นดินเหมือนเดิม <laughs> ครับไว้บริเวณทางด้านนี้แล้วกัน แล้วก็คราฟกล่องเก็บเอ้ยกล่องของไม่ต้องคราฟเรามีอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็มีไฟแท่งหนึ่ง เพิ่มความแสงเพิ่มแสงสว่าง ภายในเกาะของเรามีดินใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมลูกโตๆหวานๆ
รับประทานถูกอกถูกใจ
เปลี่ยนเป็นไม้แปรรูปให้หมดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีเจ้าตัวคาถาด้วยใช่ไหม WAND นี่ไง
โอ้
อะไร
น้องหมู ไม่ใช่หมูดำแล้วนะหมูชมพู
โอ้ย หมู อดอด น้องหมู
ญาติแกญาติห่างๆก็ดูมันมองหน้า
หมูมันตาเหล่ด้วยอ่ะคุณ
มันดูมันมองหน้าคุณดิ
ตอนนี้เราต้องการหินฮะเรายังไม่สามารถคราฟคาถาได้นะ
เนี่ยดูมันแกมันมองหน้าฉันน่ะ เอา
<laughs> จับจ้องระยะเผาขน
เออ
ดูดิมองทั้งคู่เลยอะ
ไม่มองกัน ฉันคือผู้ปลดปล่อยพวกเจ้าคุณมันไม่
ตอนนี้เราคงจะต้องขุดไปจนสามารถไปจนถึงชั้นเขาเรียกว่าอะไรที่มีหินใช่ไหม
ใช่
เราจะได้เอาหินมาใช้ในการคราฟพวกเตาเผาได้คุณผู้ชมเพราะตอนนี้เรามีไฟแค่แท่งเดียวเองอะแต่อย่างน้อยเราก็มีแตงโมประทังชีวิต
ใช่แตงโมแตงโมแตงโม
ถ้าอยากให้ต้นไม้โตเร็วเราอาจจะต้องทำแบบนี้นะต่อบล็อกออกไป3อัน แล้วก็วางดิน บล็อกอีก3อัน แล้วก็ไปเอาต้นไม้ที่เราปลูกตรงนี้มันอาจจะไม่โตไง
โอ๊ย หมูอีกตัวหนึ่งคุณ
โอ้เรามีต้นไม้เพิ่มโอเค
หมู
เราก็ปลูกไว้ตรงนี้
ใช่
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
มันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ใช่แล้วแหละ
ช่วย
<laughs> ตอนนี้สัตว์คือเต็มเกาะเราเลยอะ
ใช่คุณช่วยขยายพื้นที่หน่อยสิ
เราจะเปลี่ยนจากบ้านเรากลายเป็นสวนสัตว์ดีไหมสวนสัตว์ลอยฟ้าไง ใครที่จะมาเที่ยวต้องนั่งเครื่องบินมานะ
แต่ว่าโลกนี้มีแค่เราสองคน
โอ้นั่นน่าเศร้า
โอ้
โอ้
น้องแกะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง
โอ้โหตอนนี้สัตว์เต็มบ้านเราเลยอ่ะ
จริง
โอเคตอนนี้เราก็มีไม้ที่สามารถขยายเกาะได้เพิ่มแล้ว แล้วก็เดี๋ยวทำฟาร์มที่ปลูกต้นไม้เพิ่มดีกว่า โอ้ย <laughs> สัตว์มันจะเยอะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ เอาซักบริเวณตรงด้านนี้แล้วกันเยอะไปไอ้พวกแกะงี่เง่า
มันกลัวเราเหงาไง เอ้ยเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ในที่สุด
ในสุดมันจะเปลี่ยนเป็นชั้นหินหรือยังเนี่ยตอนนี้เรามีดินค่อนข้างเยอะแล้วก็เรามีน้ำอยู่1ถังซึ่งเราน่าจะใช้ในการปลูกข้าวได้นะ อ่ะเก็บมาก่อนแล้วกันเอาน้ำมาด้วย
คุณ
แล้วก็มีไม้อยู่นิดหน่อย เอามาใช้ในการคราฟแปลงผัก ย่อมๆของเราดีกว่าคุณผู้ชม ผมจะสร้างไว้บริเวณใกล้ๆกับแปลงผักแล้วกัน เอาไว้แถวๆนี้
โอ้ยไอ้แกะโง่ปัญญาอ่อน ในที่สุดเราก็เจอหินสักทีสโตนที่รัก
เย่
ตัดพวกนี้มากเลยคุณรู้ป่ะ
โอ้ยไก่ไก่ไก่หรือแกะแกะบ๊ายบาย
อ้าวอ้าวอ้าว ผิดบายบาย
ขอให้น้องไปสู่สุคติ
<laughs> ใช่ปะ
โอ้ยต้นไม้โตแล้ว
เฮ้ยทำไมมันตัวเตี้ยจัง
โอเค แปลงของเราประมาณนี้ก็น่าจะพอดีผมมีบล็อกหญ้าอยู่1บล็อกซึ่งเราน่าจะวางไว้บริเวณตรงกลาง เพื่อที่ให้มันกระจายไง ในความคิดของผมคือจะวางบล็อกหญ้าให้หมดเลยแล้วก็เปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นสีเขียวคุณผู้ชมมันจะได้ดูน่าอยู่ไง แล้วก็ได้เวลาตัดต้นไม้ต้นแรกของเราแล้วโอ้โหหลังจากปลูกมาเนิ่นนานกว่าจะได้ตัดต้นแรก ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะเนี่ยโอเคโอ้โหไอ้ sapling ร่วงไปแล้ว มีอีกไหมจะเอ๋โอ้ยยังมีอยู่อีก2ต้นปลูกเลยนี่แน่นี่อีกต้นหนึ่งโอ้ยบล็อกหญ้าค่อนข้างแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว
เฮ้ยเราได้วัวแดง
เฮ้ย วัวเห็ดโอ้โหลูกรักอาหารเราจะได้มีแบบไม่จำกัดแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องทำคอกล้อมรอบนิดนึง
<laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างไอ้นี่ ค่อนข้าง limited นิดนึง
วัว limited มันเห็นแกกิน
เอ้ยได้อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเรามีวัวแดง2ตัวแล้ว
โคตรเจ๋ง ก็อย่างว่าแหละพี่แพรมีโชคแห่งภัตตาหารไง ช่วงนี้
คือเขากำลังอินกับโทริโกะอยู่นะคุณผู้ชมอย่าไปถือสาเลย
พี่แพรเศร้ามากทุกคนรู้ปะว่าพี่แพรเพิ่งดูโทริโกะจบไปมันมีทั้งหมด140กว่าตอนใช่ไหม โอ้ยไอ้วัวแดงนี่มันชนพี่ คือแบบว่ามันจบแล้วว่าแล้วมันมีแต่มังอ่ะพี่แพรอยากให้เขาทำภาคต่อมากมันโคตรสนุก
เขาดูจบกันทั้งบ้านทั้งเมืองตั้งแต่10 ปีที่แล้วแล้ว
ใช่แต่พี่แพรเพิ่งดู เศร้า แต่มันสนุกมาก
เด็กบ้านนอกก็อย่างนี้แหละคุณผู้ชม
ต้องเข้าใจด้วยนะคะพี่แพรมาจากต่างจังหวัด
พวกซักราวเรามีบล็อกไม้ค่อนข้างเยอะเอามาต่อเลยก็เรามีบล็อกหินแล้วเอามาสร้างกระทาได้แล้วนี่นะ กระทาวางไว้แบบนี้แล้วก็วางเฉียงเฉียง
โอ้
คราวนี้เราก็ได้
คุณ
เฮ้ยอะไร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 เฮ้ยอ๋อโอ้โหไม่มีอาวุธด้วย
ตี โอ้ไม่ใส่หมวกด้วย
ตีมัน ตีมัน โอ้โหตีมันให้ตกลงไปได้ไหม โอ้ยล่วงไปแล้วหนึ่งตัว
โอ้ชิดชิดฉันจะล่วงชิดชิดชิดอ๋อชิดตายเลย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ลงไป
อ๋อ ขุดหลุมศพตัวเองก่อน
อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยฉันได้ดาบไม้มาได้ไงเนี่ย
โอเคเดี๋ยวขยายเกาะเพิ่มก่อนดีกว่า
คุณ ตอนนี้ฉันกำลังอ๋อ
นี่นี่นี่ นี่นี่จะได้กว้างๆ
ใครเป็นเหมือนพี่แพรบ้างที่ชอบดูหนังซอมบี้แล้วก็เก็บไปหลอนอะ
ดูเองแล้วก็ฝันเองคุณผู้ชม
มันพี่แพรว่ามันสนุกมากเลยนะซอมบี้ถึงแบบว่าหนังมันจะทำ pattern เดียวกันก็คือวิ่งหนีซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่แพรชอบมาก
หนังปัญญาอ่อน
<laughs> ต้อง
เฮ้ยเราสามารถคราฟเตาเผาได้แล้วนี่นา
โอ้ยซอมบี้ตัวคุณ
เฮ้ยซอมบี้อีกแล้วเฮ้ยตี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 โอ้ยอย่าคุณจะมาตีซะทำไมโอเคเราไม่มีไม้สดเลยเอามีอยู่เอ้ยเรามีถ่านนี่นะโอ้ยตอนนี้ของเราค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ตีมาแล้ว อ๋อชิ ใช่
แล้วก็ขยายเกาะได้ค่อนข้างใหญ่แล้วด้วย เลยว่าต้นไม้เรายังขาดแคลนในเรื่องของไม้อยู่นะ เฮ้ยตอนนี้หลอดอาหารเราเริ่มลดแล้วแล้วก็ได้เวลาใช้น้องวัวแดงให้เป็นประโยชน์
เราต้องอีทแล้วใช่ไหม
โดยการคราฟถ้วยมา3อัน นี่ขออาหารหน่อยครับ
กระชืบ
ชึบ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 โอ้โห
อ้าวไหนคุณบอกคุณจะทำรั้วให้โอ้ฉันมีแรบบิทออกมา
นี่ไง ไหน
ชีตแรบบิทตกไปตัวหนึ่ง
อ้าว
<laughs> มันกระโดดข้ามไม้ไปเลย
เอาไป เอาไป
แกว่าเราเล่าบอกอ้า creeper ชิตชิตอ้าวชิต
โอ้ย creeper My God <laughs> ของหนู ไอ้ creeper เปรตเราต้องย้ายกล่องแล้วแหละโอ้โหไม้เราไม่เหลือเลยนะเดี๋ยวเราย้ายของมาไว้บนดินดีกว่าคุณผู้ชมกล่องครับ แล้วก็เตาเผา
อุ้ยดีนะเหล็กไม่หายอ่ะ
ตอนนี้เรามีถ่านแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราคราฟไฟปักบนเกาะนิดนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวมันใกล้จะมืดแล้วแหละเฮ้ยต้นไม้โตพอดีเลยปักไฟหน่อย มันจะได้สว่างสว่างสวัยโอเคได้ sapling มาเพิ่มอีก2อัน3อันเลย เยี่ยมเยี่ยม ปลูกตรงนี้ไอ้ต้นนี้ไม่เห็นโตสักทีเลยอะปลูกไปเลยแล้วกัน แล้วก็อุดรูระเบิดนิดนึง
ดีนะน้องงัวไม่เป็นไร
รู้สึกว่าเราต้องรีบหาที่บ้านให้น้องวัวแดงแล้วแหละก่อนที่มันจะเป็นอันตรายไปมากกว่านี้คุณผู้ชม
ก่อนที่พวกเขาโอ๊ยชิด creeper creeper
โอ้ ย
โอ้ยดีนะฉันปาให้มันตีตรงนู้น
เพิ่งซ่อมบ้านไปเอาอีกแล้วนี่ล้อมกรอบเลยเอ้ยน้องไก่เอาไปก่อน
เป็นอะไรที่ฉันไม่ชอบที่สุด ไม่ได้
แค่นี้น้องวัวเราก็ปลอดภัยแล้วจริงๆต้นไม้นี่เราสามารถปลูกแบบเรียงๆๆต่อกันไปเลยก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราขุดตรงนี้ออกนิดนึง แล้วก็วางดินไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้เป็นเรียงๆกันเลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะประหยัดพื้นที่กว่าคุณผู้ชมเพราะว่าแบบนี้มันก็โตได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามันไม่โต ประหยัดพื้นที่ด้วย แล้วก็ปักไฟนิดนึง จะได้สว่างไสวคุณผู้ชม บ้านเป็นรูอีกแล้ว ขุดรูก่อน เดี๋ยวนะต้นไม้ตรงนี้ขุดออกแล้วกันแล้วก็
โอ้แมงมุมโง่แมงมุมแมงมุมไอ้พวก
อะไรอะไรอะไร
monster ไอ้พวก monster
ตายซะตายซะตายซะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชีวิตคนเรา
โอเคได้รั้วมา22อันจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเราอาจจะต้องล้อมรั้วประมาณ ตรงนี้
เอาอย่างนี้คุณก็ขังฉันไว้กับพวก monster ดิ
นี่ไงพูดถึงก็โผล่มาเลย
นั่นไงมันมา คุณ ไอ้โง่ น้องงัวแดงนี่พูดชื่อนะเนี่ยน้อง
ไป ไปดันตูดเลยดันตูด อย่ามาเยืนตรงนี้เดี๋ยวตก ไป
เอาไป
ไป ไปชิว
เอ้ยชิว
ชิว
ไป
นี่ปิดประตูเลย โอเคเท่านี้พวก monster ก็มาไม่ได้แล้วแต่ว่าเราสามารถตีให้มันตกโลกตายไปได้
ไม่แต่ฉันเข้าไปไม่ได้
ตอนเมื่อกี้เรามีเหล็กนี่นาแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเหล็กมาทำเป็นที่ตัดขนแกะนิดนึงอ๋อนี่ไงน้องแกะ หุยตัดทีหนึ่งได้ตั้ง3อันเลยเหรอ4อันนะแล้วเราก็ได้เป็นเจ้าตัว อันนี้มา ก็วางไว้บริเวณสักตรงนี้แล้วกัน เป็นเอาไว้สำหรับทางเข้าทางออก แต่ว่าพวกสัตว์จะไม่สามารถกระโดดขึ้นมาได้ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ภายใน part แรกเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราได้ขยายเกาะแล้วก็มีแปลงผัก เรียกว่าแปลงผักได้ไหมเนี่ย แล้วก็มีอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ฟาร์มต้นไม้ของเราประมาณหนึ่งคุณผู้ชมแล้วพวกเรา2วัวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่
<laughs> เล็กเกิน ใช่
EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเย
วู้ฮู้
้
บ๊ายบาย